สวัสดีครับ วันนี้เรามา ทำ ถักลายกากบาทกันนะครับพอดีมีน้องคนหนึ่งเขา ขอให้ผมทำครับ ก็อันนี้ผมทำแบบคร่าวๆให้ดูนะครับ เข้าใจง่าย คือถักลายแบนนะครับ อันนี้ตัด สีมาเส้นหนึ่งสีอะไรก็ได้ครับ มัดเชือกเลยครับ ถักไปก่อนเลยครับ2ครั้ง เชือกคนละสีนะครับอันนี้ผมขอใช้เป็นสีดำ เชือกเป็นสีดำนะครับ แต่ขอให้เป็นเส้นเล็กกว่าเส้นที่เราถักนะครับ โอเค ถักไปแบบนี้ ทีนี้ก็เอาสีดำเนี่ยมาไขว้กันครับ ไขว้กันแล้วลงล่าง ลงล่าง ทีนี้เราก็ถักลายแบนอีก2ครั้ง1ครั้ง2ครั้ง ทีนี้เอาตัวนี้ขึ้นมาครับ ขึ้นมา ถักลายแบนไปอีก2ครั้ง นี่เอาสีดำมาทำกากบาทครับ กากบาทเอาลงล่างไป ถักลายแบนอีก2ครั้ง แล้วเอาตัวนี้ขึ้นมา ถักลายแบนไปอีก2ครั้ง นี่ก็ทำเป็นกากบาท ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ตามความยาวที่เราต้องการ ไม่ยากครับ ลองดูนะครับ